สวัสดีค่ะ พบกันในคลิปที่สามนะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า กันเหมือนเช่นเคย เมื่อวานนี้เราได้เกริ่นกันไปนิดนึงแล้วนะคะ ถึงบริษัทซิโนแวคซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติจีนนะคะ แต่จริงๆเขาเข้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะ ของเอ่ออเมริกานะคะ ตลาด NASDAQ บริษัทซิโนแวคก็ทำการพัฒนาวัคซีน แล้วดูเหมือนจะมี นำหน้า บริษัทอื่นๆนะคะ หรือชาติอื่นๆเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งช่วงตัวด้วยกันนะคะ โดยที่เขาประมาณว่าเขาจะเสร็จ study เฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยในเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เราก็เลยเข้าไป สำรวจนะคะในเว็บไซต์ของบริษัทซิโนแวคกันนะคะ ว่าเขามีความคืบหน้าไปถึงไหนนะคะ หรือมีการแถลงข่าวอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ไปเจอแถลงข่าวอยู่สองข่าวด้วยกันนะคะ ข่าวแรกคือข่าววันที่ ยี่สิบสอง พฤษภานะคะ เขาแถลงข่าวว่าเขาได้ไประดมเงินทุนนะคะจำนวน สิบห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อที่จะมาใช้ในการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะคะ โดยที่วัคซีนที่เขาพัฒนานี้นะคะ จะเป็นวัคซีนชนิดเรียกว่า inactivated vaccine นะคะ ก็คือวัคซีนที่ทำให้เชื้อตายแล้วนะคะ แล้วก็บริษัทที่ลงทุนให้เขาเนี่ยนะคะ ให้กู้เงินเนี่ยนะคะ ก็คือบริษัท Advance Capital แล้วก็บริษัท Vivo Capital นะคะ ซี อี โอ ของ Sinovac พูดไว้ได้น่ารักทีเดียวนะคะ เขาพูดว่าเรานะคะภูมิใจที่ได้เป็น แนวหน้าในการ ต่อสู้ กับโรคระบาดครั้งนี้นะคะ ซึ่งบริษัท Sinovac เองเขาเนี่ยนะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์เขาเนี่ย เขาจะเน้นในเรื่องการทำวัคซีนในโรคที่ เรียกว่ายังรักษาไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ตรงวัตถุประสงค์ของบริษัทเขาพอดีนะคะ และเขาเองก็เป็นผู้ผลิตวัคซีนต่างๆนะคะ โรคระบาดในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนก ไข้หวัดหมู หรือซึ่งต่อมาเป็น ไข้หวัดใหญ่ สองพัน สองพันเก้า นะคะ ก็เป็นบริษัทซิโนแวคนี่แหละ ว่าเป็นผู้ผลิตแล้วก็ จำหน่ายให้กับรัฐบาลจีนนะคะ เป็นล็อตใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ซี อี โอ เขาบอกว่าเขาภูมิใจที่เขาได้รับ หน้าที่นี้นะคะ แล้วก็เขาขอขอบคุณรัฐบาลจีนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ให้ความสะดวกในการขออนุมัติต่างๆนะคะ โดยที่ การเร่งสปีดในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผล ในการทำให้ผลิตภัณฑ์เขามีคุณภาพที่ด้อยลงแต่อย่างใดนะคะ เขาพูดไว้ได้น่ารักมากนะคะ ในหมู่ของคนทำการวิจัยเนี่ย เราจะเน้นตรงนี้มากเลย เราต้องทำได้เร็ว แต่ขณะเดียวกันคุณภาพของเราก็จะต้องไม่อ่อนด้อยลงไปด้วยนะคะ แล้ววันที่ หก พฤษภานะคะ ย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะคะ เขาก็มีการประกาศผลงานวิจัยนะคะ เรียกว่า pre-clinical นะคะ หรือผลงานที่ก่อนที่จะมาวิจัยในมนุษย์นะคะ ซึ่งเราก็จะทำในหลอดทดลองในสัตว์ทดลองต่างๆนะคะ เขาก็ประกาศผลออกมาว่าเขาทำ pre-clinical เนี่ยใน ลิงนะคะ แล้วก็ได้ผลออกมาดีทีเดียวนะคะ ทั้งในเรื่องของ safety ก็ไม่มีปัญหา safety อะไรนะคะ แล้วก็ในแง่ของ การกระตุ้นภูมินะคะ ก็สามารถกระตุ้นภูมิได้ในระดับที่เป็นที่น่าพอใจนะคะ ฉะนั้นในเดือน เมษาเขาเสร็จจริงเขาเสร็จงานวิจัยนะคะ ในสัตว์ทดลองในเดือนเมษานะคะ ในเดือนเมษานะคะ ทางหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยนะคะ หรือผู้ที่มีอำนาจควบคุมดูแลเนี่ยของประเทศจีนก็อนุมัตินะคะ ให้เขาสามารถทำงานวิจัยในมนุษย์ได้นะคะ เขาก็เริ่มเป็นเฟสหนึ่งและเฟสสองไปนะคะ โดยที่ในเฟสที่หนึ่งนะคะ เขาก็จะดูในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ เป็นการการจะครั้งแรกในมนุษย์นะคะ แล้วก็ดูผลเบื้องต้นของระดับ ภูมิต้านทานด้วยนะคะ ซึ่ง เขาก็คิดว่าจะเริ่มนะคะ ในเดือนมิถุนา แต่ขณะนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มนะคะ โดยครั้งแรกเขาทำเขาจะทำในอาสาสมัครอาสาสมัครสุขภาพดีในผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ถ้าผลออกมาเป็นที่น่าพอใจแล้ว เขาก็จะทำต่อนะคะ ในเฟสที่สอง ซึ่งจะดูในเรื่องของภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยในกลุ่มประชากรที่มากขึ้นนะคะ ในเฟสที่หนึ่งเขาทำแพลนไว้นะคะ ว่าจะทำในอาสาสมัครประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายนะคะ แล้วก็ในเฟสที่สองต่อมาก็จะเป็นที่เหลือนะคะ ทั้งหมดจะเป็น สี่ร้อยยี่สิบสอง ก็อีกประมาณ สองร้อย กว่ารายนะคะ ซึ่งในเฟสที่สองเนี่ยเขาก็จะทำในทั้งอาสาสมัครที่มี อายุมากเพิ่มด้วยนะคะ นอกเหนือไปจากอาสาสมัครที่มีสุขภาพดีในวัยผู้ใหญ่ทั่วไปแล้วนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ ชอบอย่างหนึ่งนะคะ ของบริษัทนี้นะคะ ในส่วนตัวเองนะที่ฉันชอบนะคะ ขณะที่เขาทำการพัฒนาวัคซีนนะคะ เขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งทำพัฒนาวิจัยอย่างเดียวนะคะ เขาได้ทำการพัฒนาระบบพื้นฐานในการผลิตนะคะ เขากำลังสร้างโรงงานที่จะผลิตวัคซีนต่อไป ทันทีที่เขาทราบว่าวัคซีนนี้ได้ผลที่ดีนะคะ เขาก็จะได้เริ่มต้นลงมือผลิตได้ในทันทีเลยนะคะ ซึ่งเขาประมาณการว่าโรงงานของเขาเนี่ยจะผลิตวัคซีนได้ปีละ หนึ่งพัน ล้าน โดสนะคะ นะคะต่อปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนมากทีเดียว แต่ยังไงก็ยังก็ยังไม่มากพอที่จะใช้ได้ทั้งโลกนะคะ ก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าวัคซีนเนี่ยพัฒนามาแล้วได้ผลจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการขยายสเกลออกไปนะคะผลิตให้มากขึ้นนะคะหรืออาจจะต้องมีการทำเรียกว่าเทคโนโลยี transfer มาให้โรงงานอื่นที่ไม่ได้ทำการพัฒนาและวิจัยวัคซีนเนี่ยแต่มีกำลังในการผลิตเนี่ยสามารถผลิตได้เพราะจริงๆเนี่ยการทำเรียกว่า inactivate vaccine เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอันที่ทำยากเย็นอะไรนะคะแต่ว่ามันก็ต้องใช้ เรียกว่า facility คือกำลังในการผลิตระดับหนึ่งนะคะถึงจะสามารถเลี้ยงเชื้อขึ้นมาได้นะคะแล้วก็เลี้ยงเชื้อเสร็จแล้วก็ต้องเอาไป inactivate คือไปทำให้มันตายเนี่ยนะคะมันก็ต้องใช้ facility นะคะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้วิธีที่ว่าขยายผลออกมาให้โรงงานอื่นๆสามารถผลิตได้เราจะได้มีวัคซีนใช้กัน นะคะโดยทั่วถึงนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะสำหรับการพัฒนาวัคซีนนะคะของประเทศจีนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันวิจัยพัฒนาของ ประเทศอื่นๆกันนะคะถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะสนใจอยากจะฟังการวิจัยของประเทศไหนก่อนนะคะฝากคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ